สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะมาดูลุงกินข้าวนะคะ วันนี้นะคะลุงก็กินข้าวแล้วก็จะได้ไปทำงานต่อนะคะ
ต้นไปให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัย ให้เจ้าแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันเลยนางเลยมาอยู่กับลูกกับผัวนั่นแหละ
อยู่แล้ว
อ้าวก็ขวัญหล่นก็ให้มาสิเนาะหันซ้ายก็เงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านนู่นอ้าวอยู่แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันลูกเอ้ย
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เสนียดจังไร
อย่าพึ่งนะอันนี้นะอ้าวให้อย่าพึ่ง เอาแม่ที่ให้ออกก่อนเอาให้กวาด
ผมห่วงมือถือกัปตันมากกว่า
ให้กวาดนี้ ให้กวาดนี้ เอาดีกวาดเขาเอาบันนี้ดีกวาดเขาขวัญเจ้า
ยกมือรับ
โอ้
เออ
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อ
อยู่ถนนหนทางก็มาเด้อมาอยู่กับเนื้อกับตัวนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้เจ้าแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน
คนกินข้าวเช้าบ่
หันซ้ายเงินมาหันขวาเงินข้าวเป็นเจ้าเงินล้านให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหนเงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไฟพัดมาหาเจ้าให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจน แข็งแรงแข็งแรงสาธุ
หายไวๆนะ
หายไวแล้ว
เอาเรียกขวัญโทรศัพท์ให้กัปตันหน่อยครับห่วงเยอะเลยโทรศัพท์เนี่ย
โทรศัพท์ให้กัปตันก็มาเด้อ
ใส่กระเป๋าไว้อยู่ไม่เป็นไร
แทนที่จะห่วงคนแล้วไปห่วงทำไมโทรศัพท์
channel ด้วยนะคะ
ว่าโทรศัพท์นะฝนตกก็เลยใส่กระเป๋า
ก็มีเสื้ออยู่นะไปผูกให้หลานเลยมีเสื้อ
นุกถือให้หน่อยถือให้หน่อย
นี่นะ
กินข้าวจานเดียวนะอิ่มแล้วด้วย
ยายสมอนเกิดอะไรขึ้น
เอาคนเอาไฟผู้นั้นผู้ใดเอาฝากผู้ใดก็ได้แม่
ก็เป็นบรรยากาศ
ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านเนาะเรียกขวัญให้น้องๆหนะครับ
อ้าว
เกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนะครับเกิดอุบัติเหตุ
ยาดี
วันนี้
สองเส้นนะคะ
นี่ถลอกในแขนศอกกับหัวเข่า
ทับมือโอ้โหมือนี่แบนตั้งแต่เลย แล้วก็ทานี่ใส่เข้าไปก็ไม่เป็นไร
ซักแขนไว้ได้
มาเด้อขวัญเด้อ
เด้อขวัญเอ้ย
น้องก้าวทาเลยนะน้องก้าวปวดตรงไหน มันเจ็บตรงไหนอ่ะ
รถล้มตรงไหนแม่
กินด้วยลำไย มันก็จะได้ก้อนใหญ่
ทาเลยทาตั้งแต่นี้เลยทาหมดเลย ทาไปเลยไม่ต้องไปทาตรงแผลก็ได้ ทาตามแผล ไม่ แล้วก็นวดทา
ทาคุ้มๆแล้วก็คุ้มๆ
ไม่ต้องคลึงไม่ต้องทำอะไร
รถมันลงที่โดนน้องกาว
ทาเลยอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วล่ะมันเกิดอะไรบ่ไกล
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาเนาะ
ทำไมต้องล้มอ่ะมันตัดอะไรตัดหน้าหรือเปล่า
แล้วเมื่อคืนที่นู่นน่ะฝนตกฝนตกแรงแล้วใส่หมวกกันน็อกใช่ หมวกลื่นแล้วก็หมวกกันน็อกเป็นสีดำจะไม่ค่อยเห็นแล้วก็
น้องเป็นสีขาวอยู่แต่ว่ามันเป็นเม็ดฝนมันบอกต่อตามกระจก
ก็เดินข้ามทางบ้านเนาะ
แล้วคนซ้อนไม่เป็นอะไรบอก
แล้วเป็นอะไรมากไหมขอดูหน่อยขอดูไหมเป็นอะไรมากไหม
ดีแล้วค่ะเป็น
ตรงนี้เหรอ
หน่อยนะคะ
ตรงศอกแต่ว่า แล้วมันปวด
ปวดใช่ไหมก็ทาเลย
ตรง ใช่ปวดอยู่มันก็ต้องหัวเข่าหน่อยนึงใช่ไหม
หัวข่อย หัวข่อย อะไรนะ
พี่อ๋อไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ
ไม่ได้หัวข่อยหรืออะไร
โอ้ย
หัวโค้ย
หัวโค้ยหัวเข่า โอ้ย
ไทยเรียกว่า
หัวโค้ยหัวโค้ย
หัวโค้ย
ใช่
ก็คือเข่านี่เอง
หัวโค้ยก็คือหัวเข่า
จ้า
มันบอกคัน
ไม่ทำไมมันเสียงสำเนียงมันเกือบคล้ายกันเลย
อ้าวเจ็บหัวโค้ย
หัวโค้ย แหม่นะพูดบ้านผมมันมีการเตะปากกันนะ
หัวโค้ยหัวโค้ย
หัวโค้ยก็คือหัวเข่านั่นแหละค่ะ
จริงๆเหรอเนี่ยพูดจริงๆใช่ไหมเนี่ย
จริง
จริงภาษาไทย
เหมือนกับว่าที่ว่าเขาไปถามซื้อไก่น่ะ ยายได้ไก่ไหมมี ก็อย่ารอเอานะคะ เพราะว่ามีนี่คือไม่ได้
คือไม่มีไม่ได้บอก
จ้า
โอ้ภาษาเนาะมันเป็น
กลับกัน
มันกลับกันไง
ภาษามีน่ะจะว่าเหมือนว่ามีน่ะนะ
มี
แต่ว่ามันมีได้เนาะ
เออมี
มีคือมีได้น่ะนะ
ไม่ได้ เดี๋ยวนี้เขาก็ทันสมัยเขาก็เปลี่ยนแล้วว่าไม่ได้
จ้า
เออเขาเปลี่ยนออกมาเสียงยาวเลยนะคะแต่ก่อนนี้บอกว่า ยาย ยายได้ไก่ไหม มีไก่ขายไหมยาย มี
เมื่อคืนนะคะ
ก็เฉยเลย เดี๋ยวนี้เขาจะต่อคำออกมาว่า ยายมีไก่ขายไหมมีได้
เขาน่ะไม่เป็นไรแต่ว่าเราน่ะ
เขาต่อให้
คนที่เขาไม่รู้เขาก็ยืนรอเนาะ
แต่ก่อนนี้มันสั้นๆ เดี๋ยวนี้เขาแต่งออกมายาวแล้วภาษา
ความอะไรกัน
เป็นคนรู้จักกัน
ฮะคนรู้จักกันด้วย
ก็คนในหมู่บ้านเดียวกัน
อ๋อคนในหมู่บ้านเดียวกัน เดินตัดหน้า เราก็จังหวะเราฝนตกด้วยมองไม่ค่อยเห็นด้วยก็เลยไม่ได้เบรกล่วงหน้าเนิ่น
เวลา
ก็เลยคุยเคลียร์กันแล้วนะ
ระมัดระวังกัน
แล้วอันนี้ไปทำแผลที่โรงพยาบาลหรือว่าอะไรเนี่ย
ค่ะใช่แล้วก็ไปฉีดยาแก้ช้ำในแล้วก็ได้ยากลับมามากินมาทาด้วย
อ๋อเมื่อวานกลับไปนอนบ้านมา
ค่ะใช่
ก็เลยลดลงฟาดเคราะห์ไปหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว
ครับผม
บุญยังมีอยู่นะคะบุญยังมีอยู่
บุญยังมีอยู่หมวกกันน็อกใส่หมวกกันน็อกทั้งสองใช่ไหม
นะคะ
เขาใส่หนูไม่ได้ใส่แต่ว่าหมวกกันน็อกเขาล้มลงกระเด็นออกเลย
ไม่ได้คาดรัดใช่ไหม
รัด
รัดอยู่
รัดแต่มันออกมันไม่รู้มันออกจังไดล่ะ
แล้วคนที่เขาวิ่งตัดหน้ารถนะคะปลอดภัย
เขาไม่เป็นไรค่ะ
แต่เราเจ็บแทน
เราหักออกได้มันแบบว่ามันเฉียดไปอ่ะเฉียดเขาอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ล้มเลย
ดีที่ไม่เจ็บหนักนะ
ไม่มากนะ
ดีใจด้วย
ก็ยังดีที่ฝนตกไม่ได้ขับรถเร็วถ้าขับรถเร็วมันน่าจะเจ็บหนัก
สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้
อีกอย่างหนึ่งถ้าเราวิ่งบนถนน
รถพังรถอะไรไหมรถมัน
ก็ไฟเลี้ยวหัก
มันยังขี่ได้อยู่ใช่ไหม
ขี่ได้แต่ว่ามันก็ได้ซ่อมหลายจุดอยู่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคน
แต่เบรกตอนนี้เหมือนเบรกหลังมีปัญหาเบรกไม่ได้ ได้เบรกหน้า
ส่วนมากนี่หมาก็ต้องระวังเนาะ
ใช่
เราขับไปเนี่ย
เมื่อวานนี่น่ะหลายจุดขนาดเลยครับหมาจะเรียกออกมาตัดตลอดเลย
แม่ดาก็หลายรอบเหมือนกัน
สุดท้ายไปเอาอยู่แถวบ้านเจ้าของ
เดี๋ยวนี้เห็นหมาแล้วกลัว
ดีอย่างหนึ่งเนาะอยู่บ้านเจ้าของเนาะมันก็เลยไม่คุยกันไม่ยากอะนะ
ค่ะ
บ้านเดียวกันนะคนบ้านเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันนะมันก็เลยคุยกันง่าย
แต่แม่ดาก็โดนไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เจอหมาแบบจังๆเบรกไม่ทัน
ไปทาเป็นยังไงทาในแขนหรือว่าถอดเสื้อทาตามหลังตามทาตรงที่
ตอนนี้
หน้าอกหน้าอกอะไรนะก็ทาไปเลยทาตรงทาไปไม่ต้อง
มันไปไหนแล้ว
นู่น
ไม่กล้า
ต้องคอยระมัดระวังกันนะคะ
ได้น้อยแล้วก็ยิ่งมี
ตู้เย็น
ปัญหาที่มีคนมาแฮ็กนะคะแฮ็ก
เย็นไหม
นะคะ
เออ
แฮ็กใน
เย็นตาครับ
เย็นตา
ส่งภาพอะไรที่มันไม่สมควรนะคะเข้าไปนะคะ
เนี่ยทาลงมาแขนเนี่ย
ระหว่าง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ